วันวันเป็นไอ้นี่
อ่ะ ผมเปิดห้องแล้วนะ เอเชียนะ อ่า เราเอาหกคนใช่ปะ ห้า ห้าก็ห้าดีกว่า
ใช่
เป๊ะๆเลย ไม่คงไม่มีใครเข้าแล้วแหละ เพราะเรามีแค่ห้าคน แต่เผื่อไว้หกก็ได้เอา โอเค รหัสห้องนะ E S
เอเชียปะเอเชียปะ
เอเชีย เอเชีย รหัสห้อง
เอเชียเอเชียรหัสห้อง
E S F
E S
โหยากเลย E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 ngland อะแล้วก็ S สิงคโปร์ แล้วก็ F
ปิดบ้าน
อืม แล้วก็ K W Q เดี๋ยวผมตั้งห้องรอ อืม
มืดเหรอวะ
มาแล้วใช่ไหม มืด ไอโชคมันปิดไฟ <laughs> โอเค ห้าคนครบนะ อ่า เดี๋ยวตั้งห้องก่อน อืม เจอ เจอศพไม่ต้องกด report นะ ไม่ต้องกด report นะ Voting time ลดไปเลย เพราะว่าเราไม่ ไม่ต้องโหวตกันอยู่แล้ว Player Speed Crewmate Vision อ่า เราจะเล่นซ่อนแอบนะครับวันนี้ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราเล่นซ่อนแอบกันนะครับ quest เอ่อ ตอนนี้ผมให้ห้า quest พอไหม หก quest หก quest หก quest
จัดไป
โอเคนะ หก quest ก็คือกฎ กฎวันนี้ วันนี้เราเล่นซ่อนหานะครับ กฎของเราก็มีอยู่ว่าใครที่เป็น Imposter นะครับ ก็คือให้บอกก่อนเลยว่าตัวเองเป็น Imposter แล้วให้ยืนอยู่จุดเกิดนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ ส่วนคนอื่นน่ะให้รีบวิ่งไปทำ quest อ่า แล้วก็ Imposter ถ้า ถ้าโผล่มาแล้วให้ทำลาย commu ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นคนห้ามแก้ commu ซึ่งคนที่เป็นคนก็จะไม่รู้ว่า quest ตัวเองอยู่ตรงไหน ให้วิ่งหาเองนะครับ แล้วก็ส่วนระยะการมองเห็นของ Imposter นะครับ เหลือ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งแปลว่ามันน้อยโคตรๆ น้อยมากๆ ก็คือต้องวิ่งวิ่งหาเองอ่ะ เหมือนงมอ่ะ งม งมในที่มืดๆอ่ะ แต่ แต่ยังไง Imposter ก็ยังดูแผนที่ได้อยู่นะครับ โอเคนะ ตามนี้ ไป let's go ใครเป็น Imposter ก็บอกก่อนเลยนะ <laughs> เราจะไม่มีการปิดบังนะครับวันนี้ อ่า ผมไม่ได้เป็นนะ ใครเป็น ใครเป็น
เป็นเป็น
พี่เล็กเป็นใช่ไหม อ่า นับหนึ่งถึงสิบ อยู่ตรงนี้
เป็นที่ไหนอะไร
เอาแล้วใครเป็นน่ะ
เป็น
ใครเป็น
ไออาร์มเป็นมึงยืนอยู่ตรงนี้ สิบวิ ยืนตรงนั้นแหละ <laughs> ไปคนอื่นรีบไปหา quest เอ้ย มึงทำลาย commu ก่อนเลย ทำลาย commu ก่อน กด กด sabotage อะ แล้วก็ไปทำลาย commu ทำลายไอ ไอวิทยุอะ
ไหนอ่ะ
เจอปะเนี่ย
ยังอยู่อ๋อ
จำเป็นก่อน
ใช่ไหมใช่ดิ
ใช่ นับด้วยนับด้วย
ไม่ไม่
นับดิ <laughs> เหมือนเล่นซ่อนแอบอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้เหี้ยมึงไหวปะวะ
แล้วไงต่อนะ
มึงก็วิ่งหาเลย มันมืดมันมืดแค่ไหนวะ
ไม่มืดนะพี่
เห็นอยู่เหรอ ไหนเห็นขนาดไหนวะขอดูหน่อยดิ
วงกว้างวงกว้างวงกว้างกว่านี้อีก
เอ๊ยยังเห็นอีกเหรอ
วงกว้างกว่า วงกว้างกว่าเสาไฟ
เช็ดเข้นั่น ศูนย์จุดสองห้า นั่นน่ะ หรือว่าตั้งผิดวะ <laughs> ไออาร์มมึงยังใช้ตัวตัวไอ้นี่อยู่ใช่ไหมเนี่ยตัวมอดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่ผมไม่ได้เปิดฟังก์ชัน
มันไม่ควรจะเห็นนะจริงๆอ่ะ
ไม่มีฟังก์ชันไฟอ่ะ มันอะ
อืมไม่เป็นไรลองก่อนอันนี้เราลองเป็นตาแรก
เดี๋ยวนะให้ผมวิ่งไปหาค่า
ใช่ อ้าวทำไมเงียบวะ
ไม่เข้าไปอยู่
<laughs> นี่ เดี๋ยวทำไม Discord เงียบอ่ะ
เอ้ยยังไม่เงียบ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค เฮ้ยระยะการมองเห็นในแอร์มันกว้างไปอ่ะมันกว้างไปอ่ะมันกว้างเกินไปจริง
มันเป็นคล้ายๆเกือบปกติเลยอะ
ๆเออมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วของพี่เป็นเป็นไง
ไม่คือคือกูแอปปกติไงกูก็ยังไม่รู้หรอกว่ากูเป็นยังไงแต่มันไม่ควรเห็นเยอะอย่างนั้นน่ะ มันควรเห็นแบบน้อยๆเหมือนปิดไฟเลยอะ
เหมือนแปะโป้งเลยอะ
โอ้ย เหี้ยเกมมันฆ่ากูแล้ว
มันเหมือนเล่นแปะโป้งอะ
เฮ้ย มันอยู่ห้องอะไรวะเนี่ยห้องออฟฟิศออฟฟิศมันอยู่ออฟฟิศเฮ้ยมันมุดท่อลงไปแล้ว
เฮ้ยไม่
มันมุดท่อลงไปแล้ว
คือคือตอนนี้ผมผมสงสัยอย่างเดียวคือทำไมทำไมระยะการมองเห็นในอาร์แม่งปกติวะ
มันอยู่ออฟฟิศนะเว้ย มันอยู่ออฟฟิศมันอยู่ออฟฟิศระวังนะเว้ยไอ้ออฟไอ้เคียมันอยู่ห้องนี้เดี๋ยวมุดท่อลงเดี๋ยวมันกลับมา
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นดิอย่า spoil ดิเอ้ย
ออกไปออกไป
<laughs> อี
เอออย่างนี้ก็มันดี
เฮีย กูละทำ quest อยู่ไอ้เก๋
อย่างนี้มันว่ะ
เฮ้ยห้ามห้ามห้ามใช้ sabotage เพิ่มนะ เอ้ยเดี๋ยว
แม่งโผล่ท่อออกมา
ใครใครไปแก้ commu อ่ะไออาร์มปิด commu ก่อนปิด commu ก่อนตอนนี้มันเห็น quest เหมือนปกติเลย
เด็กเขามีรอดใช่ไหม
อืมใครแก้วะ
พี่ดูดิผมยังไม่ได้เข้าอะไรเลย
อย่าแก้ดิ
เอออย่าแก้อย่าแก้
อย่างนั้นมาดูมาดูมันดูไอ้นี่ได้ถ้าแก้มึงจะดู quest ว่าอยู่ตรงไหนได้
ใช่มันจะดูตำแหน่ง quest ได้คือตอนนี้เราต้องงมมั่วๆไง
คอมมิวมันแค่ได้สองจุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะเหมือน quest ไงเรื่องของเรื่องอ่ะ
อย่าไปแก้ commu
อันนี้อะไรวะ
ไออาร์มึงก็ ทำลาย commu ไปก่อนดิ sabotage commu ไปมันจะได้ดูแผนที่ quest ไม่ได้
ก็ทำไปแล้วไง
เฮ้ย อย่าบอกว่านี่คือคอมมิวไม่ใช่มั้งเออใช่วะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่แก้ เราจะไม่แก้
คอมมิวคือตัวไหนวะ
ไอ้ที่มันลูกศรมันชี้อยู่อะเห็นปะลูกศรมันชี้ให้ไปแก้นั่นแหละคือคอมมิว
ไม่นะผมไม่ได้แก้นะ
เฮ้ยเป็นเป็นเป็นผีก็ทำ quest ด้วยนะเย็ดกี้ สัตว์เอ้ย
ยอ
<laughs> กูไปแล้ว
ไอ้แม่งโหลดโคตรนานเลยอ่ะมันจะรอดไหมเนี่ย
พี่ออฟ
เดี๋ยว
พี่ออฟ
ฮะว่าไง
เป็นผี
ทำไมไม่กด report พี่อ่ะ
เป็นผีทำคอมมิว
อะไรเขาเขาเล่นไล่จับกัน
ไล่จับกันอยู่
เป็นผีแก้ quest ได้ด้วยด้วยผีแก้ quest ได้ด้วยเว้ย
เป็นไรจับ
เฮ้ยเขาเล่นแบบใหม่เขาเล่นแบบใหม่
จะได้ชนะมันได้
เฮ้ยถ้าไม่แก้คอมมิวกูก็กดเฟซไม่ได้อะ
กดได้แต่พี่ต้องเจอ
ได้
quest ตัวเองก่อน
ได้ แต่มึงต้องเดินหา
ใช่ quest มันเยอะไปเปล่า
ไม่แผนที่มันใหญ่มากเลยตอนเนี้ย
<laughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
กี่เวนี้
นี่ถ้ากูเล่นด่านอื่นนี่ใหญ่กว่านี้อีกนะ ไม่แต่ vision ในอาร์มันเห็นเยอะเกินไปอ่ะมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ควรเห็นอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวรอคนอื่นเป็นก่อน
ไออาร์มมึงใช้โปรเหรอ
ใช่ตอนนี้มันใช้แอป mod อยู่ไงผมก็ไม่รู้ว่ามัน
ไอเวนเหี้ย
<laughs>
เร็วมาก โอ้โหชนะมันสบายเลยนะ
ไอ้พังเสร็จไปแล้วใช่ไหม
เอาแล้วลอง
ใช่ quest มันช้ามากเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวรอลองลองดูก่อนว่าถ้าถ้าคนปกติเป็นมันจะเห็นแค่
เอาคนปกติไป
ที่ที่ไม่ใช่ mod อะที่ไม่ใช่ mod อะเนี่ยตอนนี้ vision มันเหลือแค่
จุก
มอสมันไม่มีระยะนะ
ไอ้หำแทบตาย
เนี่ยจุดสองห้าเองนะเนี่ย
มอสมันไม่มีระยะนะ
วิ่งจุกแข่งเลย
มอสมันไม่มีระยะ
นั่นแหละคืออะถ้าสมมติพี่เป็นแล้วมันมืดอะมึงมันเป็นที่แอปมึงแล้ว
ไม่แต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 ่ตอนที่แต่ตอนที่แบบเหมือนก่อนปิดไฟอ่ะมันก็มันก็เห็นแบบ ปิดไฟนะ
E S E S A
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
W A W H
ไป
เดี๋ยวมามา
เฮ้ยได้อยู่
มา
<laughs> ไม่มันมันไออาร์มันเห็นเยอะไปอะเท่าที่ผมเห็นในจอมันอะมันควรแคบกว่านี้
จริงปะเนี่ย
ใครเป็นรอบเนี้ย
เอ้า
ให้พี่เล็กขอดูหน่อย
ได้เอาเฮ้ย แค่ไปเที่ยวไม่
ไหนดูดิ
กูเห็นแค่ตัวกูอย่างเดียวเลยเนี่ย กูเห็นแค่ตัวกูอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย
มันต้องเหมือนมันต้องเหมือนปิดไฟดิไม่งั้นแม่งเห็นหมดดิว่าไปไหนกันอะนับดิพี่เล็ก
เอายากเอายาก
ปิดคอมมิวด้วยปิดคอมมิวด้วย
สอง
ปิดคอมมิวก่อน
สาม
<laughs> เอออย่างนั้นแหละ
สี่ ห้า
ทำเร็วๆเลย
เจ็ด
เออ
แปด
นับเหมือนไม่อยากฆ่า
<laughs> ใช่ปะวะ เฮ้ยอันนี้คุยกันได้นะคุยกันได้ปกติเลยเพราะว่าเราเล่นไล่จับนะครับ
เชี่ยแล้วเวกูอยู่ไหนมึงวะเนี่ย
แอบแอบดีๆเลยอะ ไม่รู้ได้ยินเสียงเท้าหรือเปล่าวะ
ผมไม่ได้ยินเสียงเกม ไม่ได้ยินเสียง
จะจะแอบอย่างเดียวก็ได้จริงๆแต่ว่า ยังเว้ยยังเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ย quest
ที่ไม่กล้าเข้าห้อง
quest กูอยู่ไหนวะ
อ๋อแต่ทำ quest ได้ใช่ไหม
ใช่ก็ทำ quest ได้
เก็บหมด
แต่มันไม่เห็น quest อ่ะ
ก็ปิด commu ไว้ไงมันก็เลยไม่เห็น
เจอแล้ว
อ๋อ
มันก็ต้องยากสองมันต้องยากทั้งสองฝ่ายคืออย่างอย่างคนที่เป็น
มันเห็นแต่
impostor ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วแล้วทำไงถึงจะเห็นคนคือต้องไปแก้อันนั้นก่อนใช่ไหม
ต้องเดินใกล้ๆไงไอ้เหี้ยถึงจะเห็นไง
ต้องเดินใกล้ๆเดินโคตรใกล้เลยแหละ มันเหมือนไฟดับอยู่อะใช่ป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ใช่
คือ
ดับไม่เหมือนไม่เหมือน
เมื่อกี้ไออาร์มันเห็นปกติเลย <laughs> ที่ผมดูจอน่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ เหี้ย quest กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เจอศพห้าม report นะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ มีคนตายบ้างยังเนี่ย
ไม่รู้
ใครไปแก้ commu วะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมมันทำ quest ไม่ผ่าน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอาตามกูมานี่
เฮ้ย อุ้ยตกใจหมดอี
เอ้ยตกใจ
เดี๋ยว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 ของผมอยู่นี่อ่ะของผมมันอยู่ตรงนี้
เอากูไป ไม่อยู่แล้ว
ชิบหายตกใจตกใจกันเองอันนี้มัน commu ไม่ใช่ อันนี้ดิ
เนี่ย quest เนี้ยพี่ผมทำไม่ผ่าน
quest อะไรวะ
เนี่ย quest กด กดไม่เจอ
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็น commu มันไม่ใช่ quest อย่าไปกดอย่าไปกด
อ้าวเหรอ
มันกดสองเครื่อง
ขอโทษ
อันที่มันจะพริบอะลูกศรกระพริบอะคอมมิว
อืม ชิบหายแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กูตกใจกูตกใจ
ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ยัง มีสามสิบวิมีสามสิบวิพี่
เฮ้ยลืมลืมแก้ cooldown ให้พี่เล็กว่ะ
จะไปไหน
มีสามสิบวิ
จะไปไหน
เฮ้ยเฮีย ลืมแก้ cooldown ให้พี่เล็ก
เฮ้ยไฟหายไปวะ ไอ้เหี้ยเห็นบ้างวะ
วิ่งเลยสามสิบวิพี่ไม่ต้องกลัว
เย็ดเก้เร็วเหลือเกิน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา จุกจุกจุกก่อน
เย็ดเก้เย้ยแม่งสามสิบห้าวิสารโคตรหนา
ไม่ผมลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนจริงๆมันต้องสิบวิจริงๆมันต้องสิบวิลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน
เนี่ยโคตรนานเลย
ลืมอ่ะ
เก้
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เอ้าทำไมผีมันประตูเปิดได้ด้วย
ตายกี่คนแล้ววะเนี่ย
ฆ่าอยู่คนเดียว
ยังอุตส่าห์เจอนะอุ้ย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 
เมื่อกี้มึงจะต้องตายแล้วมึง แม่งสามสิบวิเกียร์รอไป
ผมลืมเปลี่ยนผมลืมเปลี่ยน
ตามไม่ทัน
มันควรสิบวิอ่ะมันควรจะสิบวิอ่ะอีเหี้ย
เอ๊ะกูน่าจะหมดแล้ววะ
เออผีอ่ะผีทำ quest หมดยังไอแอมแอมเป็นผีใช่ป่ะ
ใช่
quest หมดยังเนี่ย
ยังเลยเพิ่งเจออันแรก
เฮ้ย ตกใจ
ตกใจ
ตกใจตกใจ
ตกใจ
กูแอบแล้วกัน
มาทำไมจ๊ะ
แอบ
จะไปแก้ commu แก้ commu ตรงไหนวะพี่ออฟมาทำ quest ไม่ได้
ไม่แก้ไม่แก้ห้ามแก้ห้ามแก้
เหรอกดตัวเลขไปประมาณสิบรอบแล้วมันยังไม่ผ่าน quest เลย
ไม่ไม่อันนั้นแหละคือ commu อันนั้นอันนั้นคือ commu อันนั้นคือ commu อย่าแก้อย่าแก้
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า quest เราอยู่ไหน
ก็เดินหาเอาเองเรา
อ๋อ
แอบโคตรเนียนอ่ะ
คือ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราต้องงมเราต้องงม
แอบโคตรเนียนอ่ะ
ต้องเดินหามันจะเอ๋กู
<laughs>
แบบเมื่อกี้เนี่ยมันได้
โอ้ยเมื่อกี้ถ้าพี่เห็นจอยอาร์มแล้วพี่แบบโอ้โหเหมือนไม่ได้ปิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวมันก็หายากกันเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> ก็เหมือนเล่นซ่อนแอบอะพี่ต้องเดินหา บอกเลยว่าถ้าสวนกันกลางทางนี่พี่เห็นแน่นอน เพราะว่าระยะการมองเห็นมันได้อยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวนะเวลาซื้อน้ำนี่คือไง
เชี่ยห้องนี้ไม่ห้องนี้ไม่มี
quest ซื้อน้ำมึงให้ดูสัญลักษณ์อะว่ากระป๋องมันเขียนว่าอะไรให้กดรหัสตามที่มันบอกอะ
อ๋อ ลืมมองว่าเป็นภาษาอังกฤษเลย
<coughs> เฮ้ย quest กูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มองไม่เห็น
ครบแล้วอ่ะไม่เห็น
ผมก็ว่าผมครบแล้วอ่ะ มันเหลือปังไงอาร์มเนี่ยตอนเนี้ย อย่า อย่าไปเจอจะเอกฆาตกรก็พอ
ไม่หรือว่าอยู่ในห้องนี้วะ
ใจเย็น
ไปไหนวะ
พี่เล็กไม่ได้มาตรงนี้
ไม่ใช่
<laughs>
อะไร
อี commu มันปิดอ่ะ มันเลยดูเซ็นเซอร์ไม่ได้อ่ะแม่งเอ้ย อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ไม่เห็นรถใช่ไหม
นี่อยู่เคสละสามละสาม
เร็วเร็วหมด กูหมด
อ่า
กูหมดแล้ว quest มันเยอะไปปะถ้าเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวลดลง
ไม่ไม่เยอะหรอกแต่ต้อง
อืมเคยน่าจะเยอะไป
ต้องต้องจุดของพี่เล็กไอ้นั่นน่ะคูลดาวน์อ่ะให้มันลดลง
แต่จริงก็ไม่เยอะนะ กูทำแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
ยังมันมันไม่เยอะแต่มันหาไม่เจอ
เชี่ย เกือบเกือบเกือบ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เกือบแล้ว ชิบหาย
ปังระวังนะปัง
ปังตายแล้ว
เหี้ยหาไม่เจอว่ะเหลือใครวะ
นี่แคบแล้วนะ
เหลือออฟกับไอ้ใหม่
โอ้โหแม่งเอ้ย ยังอุตส่าห์เห็นอีกอะ
กูไปดักมึงไอ้ตรงนั้นตั้งนานที่ไม่ยอมมาไอ้ quest ตรงทางแยกอ่ะกูไปดักรออยู่รอมึงอยู่ตั้งนาน
เฮ้ย ผม เดี๋ยวเดี๋ยวลดลด cooldown ให้พี่ก่อน มันมันมันนานไป
มึงมี quest ตรงนั้นไม่ใช่เหรอวะ มึงก็มี quest ตรงนั้นมึงทำไปแล้วเหรอ
อืม มีแต่ทำไปแล้ว
ไอ้ที่มึงเจอกูครั้งแรกอะนะตรงสามแยกอะกูไปดักมึงอยู่ตรงนั้นตั้งนานที่ไม่ยอมมาสักทีวะ
ใช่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  <laughs> cooldown สิบวิ
กูไปดักอยู่ตรงหน้า quest อะ
เอาสี่ quest พอเนาะ หรือห้าดิ ห้าแล้วกัน เมื่อกี้หก quest มันนานไป
เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนเดิมเลย
อ่ะ เอาแล้วนะ cooldown สิบวิ cooldown สิบวิ <laughs> เมื่อกี้สามสิบไม่ฆ่าไม่ทันพี่เล็กไม่ฆ่าไม่ทัน
เหี้ยวิ่งตามตั้งนาน
โอ้ไม่ได้เป็นน่ะใครเป็นวะ
ไม่ได้เป็นมา
กูเป็นกูเป็น
หนึ่งถึงสิบเลยทำลายคอมมิวด้วย
อ้าวทำไมกดไม่ได้อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
อุ้ย
เจ็ด
อย่าแก้ sabotage เอ้ยอย่าแก้อย่าแก้ commu อย่าแก้ commu
สิบ
นี่
เดี๋ยว quest อยู่ที่ไหนมั่งนี่
ต้องงมเอา <laughs> กูยังไม่รู้เลย quest กูอยู่ไหน เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไม่มีพี่อย่างนู้นอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่ quest เราไม่เหมือนกัน
อ้าวแต่ละคนไม่เหมือนกันเหรอ
เออ
อ้าวแต่ไหน
<laughs> อย่ามาโบ๊ะบะอะไรตรงนี้นะ
เฮ้ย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 
อยู่ไหนกันหมดวะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ตกใจตกใจหมด
ตกใจกันเองนี่แหละ
อุ้ย ตกใจ
อยู่ไหนกันหมดวะ หาไม่เจอ
เดี๋ยวก็เห็นพี่เล็กยังชนะเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เดี๋ยวอย่าบอกว่าอยู่ห้องเดียวกันหมดนะ ชิบหาย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไอ้อาร์มโดนไปแล้ว
ไปก่อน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 
โอ้โหวิ่งไม่ทัน
อาร์มมาช่วยชีวิตกู
เดี๋ยว
ขอบใจมากอาร์ม
โอ้ไม่น่าเลยอ่ะ
ขอบใจมาก
เฮ้ยเฮ้ยตกใจโอ้โหมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย
อาร์ม การเสียสละครั้งนี้ของมึงต้องเป็นประโยชน์
เซ็งมาก เดี๋ยว ผมยังหา quest ไม่เจอเลยเนี่ยสัก quest เลยเนี่ย อ๋อเจอแล้ว quest หนึ่งโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งเอ้ย
อยู่ไหนวะ ลงรู้ละ
เดี๋ยวแม่แม่งโผล่มาจากท่อเจออาร์มนี่เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใจเย็น
ค่อยพูดค่อยจาค่อยพูดค่อยจา
ใจเย็นไปไปทางขวาไปทางขวา
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ปั๊มเสียสละกูไม่เอา กูไม่เห็นไอ้ปั๊มหรอก
ตาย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  เฮ้ย โอ้โหแพ้
ดังดัง
อุตส่าห์วิ่งหนีมาแล้วยังวิ่งกลับมาอีก
เสียงเสียงเดินน่ะเหรอ
ดัง เสียงเราคุย
จริงเหรอ
จริงมันกระจายไปหมดเลย
ไม่หรอก
นิดเดียวอ่ะ แค่นิดเดียวอ่ะ
ผมว่า quest มันเยอะไปเปล่าวะ
ไม่หรอก
งั้นงั้นเอางี้เอางี้เอาเอาเป็นลองลอง
ไม่ใช่หรอก
task ห้าอันไปเลยเอ้ยไม่ใช่ลอง short short task short task quest แบบ
มันไปไม่ได้ทั่วเข้าใจว่า อย่างหนึ่ง
มีอยู่แค่เนี้ย
ไป ทั่ว
หนึ่งนาทีทันไหมเนี่ย
เอ้ยผมเป็นผมเป็นผมเป็น ชิบหายแล้ว
ไม่เป็น
<laughs> ขอตัด commu ก่อน เอาไม่ตัดไม่ได้วะ ตัดสิ เอามันไม่ตัดอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ตัดแป๊บนึง
ตัดยังวะอ๋อตัดแล้วโอเค นับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาละนะ ใครเนียนใครเนียนเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน มันแคบก็จริงแต่ทางเดินเนี่ย พอเห็นอยู่ นั่นแน่
จอนมันทำอะไรตรงนี้
ไปไหนกันหมดวะ <laughs> มันต้องไปเกาะกลุ่มกันแน่ๆ มีใครหิวน้ำไหมวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปใหม่ลองด้วย
ไปแล้วไปแล้วไม่หลอกแล้ว
รอกูด้วยดิ จะรีบไปไหนดิเหี้ย
เอาไปดิ
รอกูด้วย
มีไหมนะ โอ้แม่งไม่เจอ
อุ้ย
ไม่เจอว่ะเฮ้ย
ไอ้ออฟประตูอะไรวะไอ้ออฟสีแดงใช่ป่ะ
สีแดงสีแดงหู devil หู devil เฮ้ย เอาโดนคนแรก
ไม่เอาตัวอีกแล้ว อ่า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ระวังให้ดีนะครับ
โผล่มาดิ เฮ้ย มันแคบได้ใจจริง ไปหลบตรงไหนได้วะเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอเจอ
อุ้ย อุตส่าห์แอบไว้อุตส่าห์แล้ว
เจอ พี่เล็ก เอาเฮ้ย กดไม่ทัน
ไอ้ไอ้เหี้ยใหม่ ไอ้ใหม่วะไอ้ใหม่ยิงสวนไปเลย
กดไม่ทัน มัวแต่ตกใจ ว่าเอ๊ะทำไมกดได้ อยู่ไหนเนาะ
ไอ้จอเมื่อกี้มันคืออะไร
คอมมิวคอมมิวคอมมิวตรงตรงนี้จะแก้ได้สองจุด อืม
เอ๊ะไอ้ quest นี้นานด้วยเนี่ย
เฮ้ย ผมเลือกแต่ quest สั้นนะเมื่อกี้
ก็จะ มันก็ฝาก
<coughs>
เมื่อกี้ลืมนับว่ากี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมั้ง
อยู่ไหนวะ
อ่ะมีซ่อนแอบอย่างเดียวตอนเนี้ย
เหลือสองคนใช่ปะ ฆ่าอีกคนเดียวก็ครบแล้วดิ
ใช่ ไก่แสนไก่
อยู่ไหนวะ อืม มีท่อมันดีอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย
เนี่ยแกล้ง
ว่าแต่กดทำอย่างอื่น
ไอ้ quest ที่อยู่ตรง quest ที่อยู่ตรงมันนานมากเลยอะ
ตรงไหนอ่ะ อุ้ยบ่ายแล้วเหรอ แป๊บเดียวเองอ่ะ
เออไหวแล้ว
มันนานวิ่งไล่จับพี่เลย
เฮ้ย มันไม่นานหรอก ไอไอที่ cooldown สามสิบวิของพี่เล็กอะนานนั้นนะ โอเคครับทุกคน <laughs> วันนี้เล่นแนวใหม่นะครับ มันก็พอได้อยู่นะ
รีบเปิดดวงเดียวอะ
ใคร ใครอยากลองไปเล่นตามลองไปเล่นตามได้นะครับผมวิ่งไล่จับนะฮะ
เปิดสองดวงต้อง
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะฮะ ใคร อยากจะมาเล่นด้วยกันก็เข้า Discord ตามที่ผมแปะลิงก์มาเล่นนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เอาละเจอกัน